กรณีอย่างนี้ก็คงเหมือนกันฮะจีนเขาก็คงหมายความว่าถ้าไทยเนี่ยส่งรถถังหรือว่ากองกำลังบุกเข้าไปในดินแดนของกัมพูชา กัมพูชาก็สามารถใช้จรวด พี เอส แอล ศูนย์ สาม เล่นงานฝ่ายไทยได้ คือเราเรียกว่ามันเป็นอาวุธนะที่มหาอำนาจเนี่ยเขาคุมเกมมาไว้อยู่ฮะไม่ได้ให้ใช้แบบสะดวกโยธินมากนัก ใช้ในการป้องกันเท่านั้น แต่ห้ามลุกลามประเทศอื่น
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็ค SNIPER ครับ วันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารฮะทางด้านวงการทหารนำมาพูดคุยกันต่อครับ โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องบิน เอฟ สิบหก กับ จรวดและลำกล้อง พี เอส แอล ศูนย์ สาม การนำเสนอในวันนี้เราก็เป็นการนำเสนอในเชิงของการวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง ก็คงต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมฮะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องการจะสื่อนะ เอาเป็นว่าในปัจจุบันนี้เลยครับ การมี เอฟ สิบหก หรือการมีจรวดและลำกล้อง พี เอส แอล ศูนย์ สาม ในฝั่งจีนเนี่ยนะครับ เรามองว่าอาจจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการต่อรองของมหาอำนาจ ที่มาจากทั้งสองฝ่าย เราเองก็เชื่อว่าการที่กัมพูชานั้นก็มีระบบจรวดและลำกล้อง พี เอส แอล ศูนย์ สาม ที่บอกว่ามันมีความทันสมัย แต่ว่าตลอดปฏิบัติการ ห้า วันที่ผ่านมา กัมพูชากลับไม่ได้มีการนำมาใช้ ซึ่งมันก็มีกระแสข่าวอย่างมากมาย ทั้งบอกว่ามีแต่ก็ใช้ไม่เป็น มีทั้งกระแสข่าวว่าจีนไม่ได้มีการให้รหัส มีทั้งกระแสข่าวที่บอกว่าถูกกดดันในเชิงของการทูต เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็แล้วแต่ต้องพิจารณาใช้วิจารณญาณในการ ฟังแล้วก็รับชม แต่มุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าการที่จีนนั้นนำเรื่องของระบบจรวดและลำกล้องฮะมาติดตั้งในกัมพูชา แล้วก็บอกว่ากัมพูชาเขาซื้อเนี่ยก็ตามแต่อาจจะแลกมาด้วยโครงการที่จีนมีการก็ไปลงทุน แล้วกัมพูชาเขาอาจจะขอแถม แล้วจีนก็มีเจตนาที่จะให้ระบบนี้ฮะเราวิเคราะห์อย่างนี้นะ การมีจรวดและลำกล้องในพิสัยไกลเนี่ยมันเป็นเหมือนการเข้าไปบ่งบอก อีกประเทศหนึ่งว่าเฮ้ยคุณอย่าซ่านะ คำว่าคุณอย่าซ่าก็แปลว่าคุณอย่ายึกยักนะ เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะมีการส่งลูกขีปนาวุธนะครับที่มันปล่อยได้ไกลๆเนี่ยให้แก่เขมร หากว่าประเทศไทยครับไปอีอ๋อห่อหมกกับอเมริกาจนทำให้จีนบอกว่าเขารู้สึกว่าเออเขาเสียเปรียบ หรือรู้สึกว่าไม่ค่อยดี เขาก็อาจจะใช้จรวดและลำกล้องเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการต่อรอง ผมต้องการจะสื่อว่าการที่กัมพูชานั้นเขามีระบบจรวดและลำกล้อง พี เอส แอล ศูนย์ สาม เนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนแท่นปล่อย ลอยๆเท่านั้นเองฮะ แต่ว่าลูกที่จะมีการใช้งานได้จริงหรือไม่จริงเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับจีน เราเองยังมีความเชื่อมั่นว่าจีนต้องการเอาไว้ control มันเคยเป็นกระแสข่าวออกมาครับเมื่อประมาณหลายปีก่อนก็คือทางด้านของสิงคโปร์ สิงคโปร์ครับมีการมาพูดถึงจีนอย่างหนักมากครับในช่วงเวลานั้นบอกว่าเนี่ย จีนเนี่ยมีการกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ทะเลจีนใต้มากเกินไปฮะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมครับมันก็มีเรียกว่าล็อบบี้จีนแล้วกัน ไปจ้างฮะสื่อมวลชนตะวันตก เขียนข่าวประโคมข่าว บอกว่าจีนเนี่ยจะให้เงินฮะมาเลเซียกู้ยืมแล้วก็มาซื้อฮะ จรวดและลำกล้อง เอ อาร์ สาม ซึ่งมันมีลำกล้องขนาด สามร้อยสามสิบ มม ทีนี้จรวดแบบนี้ท่านผู้ชมครับมันสามารถที่จะเรียกว่า กลืนกินนะฮะเกาะสิงคโปร์เนี่ยได้เกือบทั้งเกาะ ตรงนั้นเนี่ย มันเป็นการทำสงครามในเชิงจิตวิทยา แต่ก็ไม่ได้มีการขาย เราจึงมองว่าอาจจะเป็นหลักการของมหาอำนาจก็ได้ครับการที่กัมพูชาเขามีแต่ไม่ได้ใช้ มันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการต่อรอง ถ้าเราเอียงไปทางฝั่งโน้น จีนอาจจะให้ไฟเขียวครับไอ้เรื่องระหงรหัสเนี่ยอาจจะเป็นจริงก็ได้และอาจจะใช้บทบาทในเชิงการทูตบอกว่าเอาเลยครับตามใจคุณแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับก็คือว่าการมีซึ่งจรวดและลำกล้องเนี่ย จีนอาจจะให้กัมพูชาใช้งานได้ก็ต่อเมื่อครับไทยเนี่ยบุกเข้าไปในประเทศของเขา ยกตัวอย่างว่า ประเทศไทยนั้นมีการส่งรถถังนะครับไม่ว่าจะเป็นรถถังค่ายจีนค่ายยูเครนเนี่ยบุกเข้าไปในดินแดนของกัมพูชาเรียกว่าบุกเข้าไปในเชิงลึกเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยจีนอาจจะอนุญาตครับบอกว่าให้กัมพูชาคุณใช้ได้เลย เพราะถือว่านำมาเพื่อการป้องกันตนเอง คุณก็ใช้เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรม เหมือนกับที่อเมริกาครับเขาก็ไม่เคยว่าเรานะ ใช้เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก เพราะว่าใช้ในการป้องกันตนเอง แต่เราไม่ได้มีการใช้เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ครับบุกรุก เข้าไปในดินแดนของกัมพูชา แล้วก็ไปสร้างความเสียหายให้แก่เขาอย่างมากมาย เราเน้นเฉพาะที่ตั้งทางทหารเท่านั้น เหมือนกันท่านผู้ชมครับอารมณ์ของมหาอำนาจเนี่ย ก็น่าจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันว่าถ้าหากว่าประเทศของคุณโดนบุก คุณก็สามารถตอบโต้ได้ เหมือนประหนึ่งว่าหากว่ากัมพูชานั้นมีการส่งรถถังครับบุกเหยียบแผ่นดินไทยเข้ามา สหรัฐก็อาจจะบอกว่าคุณเก้า เอฟ สิบหก ครับก็บินเข้าไปในน่านฟ้าของกัมพูชาแล้วบินลึกเข้าไปเลยฮะก็ไปตอบโต้เขาบ้างกรณีอย่างนี้ก็คงเหมือนกันฮะจีนเขาก็คงหมายความว่าถ้าไทยเนี่ยส่งรถถังหรือว่ากองกำลังบุกเข้าไปในดินแดนของกัมพูชา กัมพูชาก็สามารถใช้จรวด พี เอส แอล ศูนย์สาม เล่นงานฝ่ายไทยได้คือเราเรียกว่ามันเป็นอาวุธนะที่มหาอำนาจเนี่ยเขาคุมเกมมาไว้อยู่ฮะไม่ได้ให้ใช้แบบสะดวกโยธินมากนักใช้ในการป้องกันเท่านั้นแต่ห้ามลุกลามประเทศอื่น พี เอส แอล ศูนย์สาม นี่ก็เหมือนกันท่านผู้ชมครับ เราเองมีความเชื่อมั่นกันว่า กัมพูชาเนี่ยเขามีลูกนะทางระยะ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรฮะแล้วก็เป็นลูกแบบไม่นำวิถีฮะ ก็เนื่องมาจากว่ากองทัพเองเนี่ยเคยได้มีการประกาศเตือนฮะผมก็มีความเชื่อมั่นกันว่ากองทัพเนี่ยเขาน่าจะมีข่าวฮะการข่าวที่บอกว่ากัมพูชาเขามีลูกจรวดนะ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรเนี่ยสามารถคุกคามฮะพื้นที่ภาคอีสานได้ ก็เลยต้องมีการประกาศเตือนแต่ทีนี้มันก็เป็นกลเกมฮะทางด้านการเมืองระหว่างประเทศนะครับจีนเนี่ยอาจจะมีการเข้าไปกดดันบอกว่าอย่าใช้เลยเดี๋ยวมีปัญหา ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนมีปัญหาแน่อย่าใช้เลยเพราะดูได้จากการปล่อย บี เอ็ม สองสิบเอ็ด และมันสเปะสปะเหลือเกินฮะ และอีกเรื่องหนึ่งฮะลูกนำวิถีเนี่ยตรงนี้ไม่ขอตัดนะ ถ้าหากว่ากัมพูชาเขามีหรือว่าจีนส่งให้ จีนเนี่ยสามารถควบคุมได้ครับ คือลูกนำวิถีเนี่ยมันก็ต้องใช้พวกระบบดาวเทียมนะไปตู้ของเขาเนี่ยนะครับ ต้องปลดล็อกต้องเปิดรหัสให้กัมพูชาเขาใช้เขาถึงจะใช้ได้และมันมีความแม่นยำฮะจะจิ้มไปที่เป้าหมายทางฐานตรงไหนก็ได้ในระยะทางที่กำหนดไว้ ตรงเนี้ยผมถึงบอกว่าเออ มหาอำนาจเขากำลังคุมเกมตรงนี้อยู่ครับท่านผู้ชม ก็นำมาวิเคราะห์กันนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมครับว่า จะ พิจารณากันอย่างไรนะฮะ